สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตุ๊กตาบ้าบี๋มาอีกแล้วจ้า วันนี้เราจะมาทำแกงหอยจุ๊บแจง คุณผู้ชมเคยเห็นไหมคะ หอยจุ๊บแจง ลักษณะตัวจะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้เขาตัดก้นมาให้เรียบร้อยแล้ว ด้านใน จะแกงแบบแกงกะทินะคะ ใส่พริกแกง ใส่ใบมะกรูด นี่นะจ๊ะ แล้วก็จะมีกะทิ ก่อนที่จะไปทำอาหารกัน ฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กับช่องตุ๊กตาบ้าบี๋ด้วยนะจ๊ะ ไปค่ะ เปิดเตาเลยนะจ๊ะ แล้วก็ใส่กะทิลงไปนะ ข้นมากเลยค่ะกะทิ จะไม่ใส่เยอะนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยชอบกินมัน แล้วเราก็เอาพริกแกงใส่ลงไปคั่วเลย กะทินี่สีสวยจริงๆเลยเนาะ ขาวนวลมาก กลิ่นยังไม่มานะคะคุณผู้ชม หอมแล้วค่ะ กะทิน่าจะน้อยไป เดี๋ยวเราเพิ่มน้ำกะทินิดนึง เข้มข้น ตอนนี้กะทิเดือดมากแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาตัวหอยใส่ลงไปคั่วเลย เยอะมากเลยนะคะ ซื้อมา 180 บาท พอดีเมื่อวานไปจันทบุรีมาค่ะ ไปเดินตลาดแล้วก็เลยได้เจอหอยจุ๊บแจง ยังไม่เคยทำทานเหมือนกัน ยังไม่เคยทานหอยประเภทนี้เหมือนกันค่ะ เคยกินแต่หอยขม เยอะค่ะ แม่ค้าบอกว่าให้แกงเหมือนแกงหอยขมเลย เราจะยังไม่ใส่น้ำเพิ่มนะคะ เพราะว่าบางที น้ำหอยอาจจะออกมาก็ได้นะ รู้สึกว่าน้ำจะน้อยไปเดี๋ยวเราเติมน้ำนิดนึง แล้วมันจะสุกตอนไหน ก็คั่วกันไปก่อนนะคะ อบไว้ก่อน เดี๋ยวเราปรุงรสกันเลยดีกว่าเนาะ ใส่น้ำตาล นิดเดียวพอ ซอสฝาเขียว น้ำมันหอย น้ำปลายังไม่เติมนะคะ เพราะว่าคิดว่ามันน่าจะ รสชาติเค็ม บ้างแล้ว เดี๋ยวเราชิมน้ำกันดูอีกทีนึงก่อนเนาะ แล้วเราก็ใส่ ใบมะกรูดลงไปเลยเนาะ กลิ่นใบมะกรูดก็มา น้ำน้อยไปไหม ดูน้ำนะคะ ก็ไม่น้อยนะ เพิ่มกะทิอีกสักนิดนึง ไม่มั่นใจค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันดูเนาะว่า รสชาติเป็นยังไงบ้างน้ำ มันยังไม่ค่อยเข้มข้นค่ะ ใส่น้ำตาล อีกนิดนึง รสดีซะหน่อย แต่กลิ่นนี่หอมแล้วนะจ๊ะ ใส่รสดีลงไป รสดีมันก็จะมีรสชาติเค็มอยู่นะจ๊ะ ได้กลิ่นหอมหรือยังคะคุณผู้ชม น่าจะสุกแล้ว ชิมรสชาติอีกสักครั้งเพื่อความมั่นใจ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจัดใส่จานนะ ได้แล้วค่ะคุณผู้ชม แกงหอยจุ๊บแจง น่ากินมากเลย คุณผู้ชมเคยทานกันไหมจ๊ะ ดูนะ ตัวมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ น่ากิน แกงคั่วนะคะ น้ำไม่เยอะมาก ขลุกขลิกนะคะ ตักข้าวมาทานพร้อมกันเลยค่ะคุณผู้ชม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ